สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของแอดประกอบ ต่อโดยแนวทางของไอ้ไข่ให้โชค ตกท้ายโดยแนวทางของแอดวิษณุเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมกันก่อนเลยจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุดสามโตวเนาะจ้ะให้มาสองหางเก้าหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดสองจ้ะ เก้าหนึ่งเจ็ดและหนึ่งเจ็ดสองต่อด้วยชุดสองโตหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองและสองห้าจ้า ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้าแนวทางของแอดประกอบนะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งไปที่แปดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งแปดกับเก้าจ้ะสายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้ะแปดเก้า ชุดสามโตนะจ๊ะให้มาสามแปดห้า หนึ่งแปดเจ็ด สามเก้าสี่และเจ็ดเก้าแปดจ้ะต่อโดยแนวทางจุดสองโตนะจ๊ะหลักแปดให้ไปที่แปดสาม แปดห้า แปดหนึ่งและแปดเจ็ดจ้ะต่อด้วยหลักเก้าให้ไปที่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ดและเก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอร์ประกอบนะจ๊ะเพิ่นก็ให้เขาอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับแนวทางของแอร์ประกอบนะจ๊ะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะจ๊ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทาง เลขท้ายชุดสามโตนะจ๊ะนั่นก็คือสองเก้าห้าตัดสองโตสองเก้า สองห้าและเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อต่อโดยแนวทางชุดสองโตนะจ๊ะ ชุดสองโตให้มาสามหางจ้ะนั่นก็คือศูนย์สอง ศูนย์ห้าและสองห้าจ้ะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้าและสองห้าแนวทางชุดเลขท้ายสองโตสิบหกเมษายนจ้าแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันนะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ แอดวิษณุเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่ห้ากับเก้าฟันให้ไปที่หลักเก้าจ้ะ สามโตเม็ดเดียวให้ไปที่ห้าเก้าสองต่อด้วยชุดสองโตให้ไปที่ห้าสอง เก้าสองและเก้าห้าจ้ะ ต่อด้วยเลขที่น่าจะมาแล้วจ้ะหนึ่งเก้ากับศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งเก้าและศูนย์ห้าแนวทางของแอดวิษณุจ้าเด่นห้าเก้าฟันเก้าสามตัวเม็ดเดียว ห้าเก้าสองแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเน้นหน่อยซื้อหวยยังโยมแนวทางของแอดประกอบไอ้ไข่ให้โชคแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้ะแล้วจังกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า